หุบเขาร้อยโค้ง ที่นี่มีแต่ผู้เยี่ยมยุทธข้าจะต้องระวังตัวสักหน่อยแล้ว แห หน้อย เจอตัวมันแล้ว น้องกงยินดีด้วยจะได้เป็นหลานบุญธรรมของผู้อาวุโสหลินหลาน หลังจากนี้ข้าขอฝากตัวด้วยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าพี่หลี่ชมข้าเกินไปแล้ว เฮ้น้องกงอย่าถ่อมตัวไปเลย ผู้อาวุโสหลินหลานเป็นถึงผู้นำตระกูลหลินแห่งพระราชวังกินเลนพยองระดับการยุทธห้องสุดท้าย มีผู้คนนับไม่น้อยที่ต้องการสร้างความสัมพันธ์กับเขา แต่ก็ถูกเขาปฏิเสธ เจ้านี่ช่างน่าอิจฉาจริงๆที่ได้เป็นถึงหลานบุญธรรมของผู้อาวุโสหลินหลาน ใช่แล้วเป็นอย่างที่เขาพูด ฮ่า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 ทุกคนพูดถูกแล้ว เจ้าสามารถเอาชนะผู้ที่อยู่ระดับการยุทธห้วงที่3ได้ด้วยตัวเพียงคนเดียว การที่ผู้อาวุโสหลินหลานรับเจ้าเป็นหลานบุญธรรมถือว่าสายตาของเขาเฉียบแหลม ใช่แล้วใช่แล้ว ด้วยความสามารถของน้องกง ไม่สมควรไปอยู่ในสำนักอันดับ2อย่างสำนักมังกรคามเลย ข้าได้ยินมาว่ามีเด็กสำนักมังกรคามเข้ามาท้าทายน้องกง สงสัยมันคงจะเบื่อชีวิตแล้ว การต่อสู้ระหว่างพวกเจ้าคือหลังจากนี้1 ปีสินะ มันไปเอาความมั่นใจมาจากไหนกัน น้องกงเป็นเรื่องจริงหรือไม่ โลกใบนี้ช่างกว้างใหญ่ มีผู้คนหลากหลายประเภท เขาเป็นคนที่น่าสนใจ ข้าจึงตอบรับความท้าทายของเขา แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ พวกท่านไม่ต้องเป็นห่วงไป น้องกงนี่ช่างใจกว้างยิ่งนัก แล้วมันมีนามว่าอะไรอย่างนั้นเหรอ ข้าจะเป็นคนสั่งสอนมันแทนเจ้าเอง สามหาวยิ่งนัก มันจะต้องถูกสั่งสอน เป็นศิษย์น้องที่ไม่มีความเคารพศิษย์พี่เลย ฮ่าฮ่า พวกท่านเป็นห่วงเกินไปแล้ว กงลู่หยุนไม่ได้เจอกันซะนานเลยนะ เฮ้ ฉู่เฟิงอย่างนั้นเหรอ เจ้าเข้ามาที่นี่ได้ยังไงกัน แม้แต่หลานบุญธรรมยังสามารถเข้ามาได้ แล้วทำไมข้าถึงจะทำไม่ได้ล่ะ กงลู่หยุนข้ามาที่นี่เพื่อจะมาเตือนเจ้า เจ้าจะได้รับผลกรรมในสิ่งที่เจ้าได้ก่อไว้ น้องกงมันเป็นใครกัน ทำไมถึงสามหาวยิ่งนัก พวกท่านถามข้าว่าใครกันที่เข้ามาท้าทายข้าใช่หรือไม่ หรือว่าจะเป็นมัน ช่างเป็นเด็กที่หยิ่งผยองยิ่งนัก เพราะแบบนี้เองสินะ มันถึงเข้ามาท้าทายน้องกง เท่าที่ข้าสัมผัสได้มันอยู่เพียงระดับธาตุยุทธห้วงที่4เท่านั้น ดูเหมือนว่ามันคงจะเบื่อโลกแล้วจริงๆ หุบปากก่อน ลู่หยุน การที่มันกล้ามาท้าทายเจ้ามันคงจะอยากตาย บนหุบเขาลอยโค้ง ข้าจะเป็นคนช่วยเจ้าสยบเด็กนั่นเอง พี่หวังพูดถูกแล้ว อย่าให้มันได้ออกจากที่แห่งนั้นเลย น้องกงแค่เจ้าสะบัดมือมันก็สลายหายเป็นผงแล้ว ใหญ่เจ้าต้องรอให้ถึงเวลาด้วย คนแบบนี้ก็เหมือนหมาบ้า ถ้าเกิดไม่รีบจัดการมันก็ไม่รู้ว่ามันจะมากัดเราเมื่อไหร่ อย่าไปเมตตามันรีบกำจัดมันเลยดีกว่า มันกล้ามาท้าทายเจ้า ไม่ช้าก็เร็วมันก็จะต้องตาย ข้าคงจะต้องรบกวนพวกท่านซะแล้ว ข้ากงลู่หยุนจะไม่ลืมบุญคุณในครั้งนี้ และในภายภาคหน้าข้าจะตอบแทนท่านอย่างแน่นอน ยามราตรีเริ่มการแข่งขันณบัดนี้ เฮ้ เยี่ยมมาก เฮ้ ตามมาเลย ฟึบฟึบฟึบเร็วมาก เด็กนั่นมันเร็วมาก มันเป็นใครกันแน่นะ เป็นไปได้ไหมว่ามันจะรู้อยู่แล้วว่าพวกเราจะตามมา ไม่มีทางหรอก อาจจะเป็นไปได้นะ เท่าที่ข้ารู้มามันมีพลังจิตสัมผัส แล้วพวกเราจะทำยังไงกันต่อดี นี่มันก็เริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆแล้ว ขืนหาตัวมันต่อไปก็คงจะไม่เจอ งั้นพวกเราก็แยกกันตรงนี้เถอะ น้องกงไม่ต้องเป็นห่วงนะ ถ้าเกิดข้าเจอตัวมันละก็ข้าฟู่เสี่ยวเจี้ยจะเป็นคนปิดชีพมันให้เอง ขอบคุณมากท่านพี่ฟู่ ทุกๆคนงั้นข้าขอตัวก่อน ท่านพี่ฟู่เดินทางปลอดภัย ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็แยกย้ายกันตรงนี้เถอะ ด้วยความเมตตาของทุกคนข้ากงลู่หยุนจะไม่ลืมบุญคุณแน่นอน ฝึบ อะนี่มันอะไรกัน ท่านพี่ฟู่ อะไรกันเนี่ย ใครทำเรื่องแบบนี้ เกิดอะไรขึ้น ผู้อาวุโสมาได้จังหวะเลย ป่าแห่งนี้อันตรายยิ่งนัก สหายของข้าถูกฆ่าตายไปแล้ว ใครกันที่กล้าทำเรื่องแบบนี้ จะเจ้าคือ ไม่ทราบว่าท่านใช่อาภรณ์เทาใช่หรือไม่ ตุ่ม เอ๋ อะไรกัน ไม่ต้องเป็นห่วง พวกเจ้าทุกคนจะต้องตาย รีบหนีเร็ว เหิม จะหนีไปไหนอย่างนั้นเหรอ เอ๋ อ้า ไอ้เจ้าปีศาจ ข้าจะสู้กับเจ้าเอง ย่า จงกลายเป็นปุ๋ยผงไปซะ นี่มันรถม้าอะไรกัน ลกลูกหูลูกตาของข้าจริงๆเลย สวรรค์ นั่นมันเป็นคนจริงๆอย่างนั้นเหรอเนี่ย จอมเวทชุดเทาไร้กาจยิ่งนัก หนีดีกว่า ไม่ใช่ว่าพวกเจ้าต้องการจะฆ่าข้าอย่างนั้นเหรอ จงตายไปซะ